สไตล์ Exhibition ของเนย์มาร์ที่เป็นสีของธงชาติบราซิลนะคะ อันนี้ก็จะต้องทำ quest สีม่วงให้ได้ถึง หกสิบ อัน เช็คได้ที่แถบ Battle Pass นะคะ เราเลื่อนขวามาเรื่อยๆก็จะเจอ กดไปที่ตัว skin นี้แล้วก็จะบอกนะคะว่าทางด้านซ้ายเนี่ย เห็นไหมคะว่าเราทำสีม่วงไปกี่อันแล้วของทรายก็เพิ่งจะได้ ห้าสิบเอ็ด แล้ว quest ม่วงดูตรงไหนก็ดูที่หน้า Play แล้วก็ New Quest นะคะ พอกดปุ๊บมันก็จะแสดงเลยค่ะว่ามันมี quest ม่วงตอนนี้เหลืออยู่กี่อัน quest ม่วงเป็น quest ประจำสัปดาห์ด้วยนะคะ ก็จะมาทุกๆวันพฤหัสทำกันให้ครบนะคะ เพื่อปลดล็อกสไตล์นี้ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้า ก็สามารถทำได้โดยการไปที่ Item Shop ดูที่ขวาล่างตรง Support a Creator นะคะ กดตรงนี้ พอกดแล้วก็จะมาหน้านี้พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย พิมพ์เสร็จแล้วก็กด Accept พอกด Accept แล้วนะคะ ขวาล่างก็จะบอกว่ากำลัง Support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนซื้อสินค้าในร้านค้าเนี่ย มันก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใคร สามารถใช้ได้ทั้งการซื้อ skin Pickaxe Glider แพ็คต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเปิดลาบ้านใน Save the World และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet ก็สามารถ donate ผ่านเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลยค่ะ